โอ้ได้อยู่นี่แหม เอาหม้องนาๆนี่ จะค้ำนี่ ม่วนใส่เบิดเลย
มันบ่ได้เด็ดหากบ่
โอ้ตาย สั่งผักชีนำคนบ่กินผักชี พ่อกำลังเก็บผักชีอยู่ อู้ยำเบิดเลย แปลงไงเนาะเฮ็ดจั่งใด
โอ้ ก็ว่าสิปลูกบักถั่วดินล่ะคุณพ่อเฒ่าให้ว่าพอส่ำนี้ แม่ก็เลยเอาผักหว่านเลย
ดีมาก แต่ว่าปีนี้คงสิบ่ได้มาเก็บซอยเด้อ
เออ
<laughs> บอกไว้ก่อน
อันนี้ว่ามันสิได้เก็บบ่นั่น ปลูกถั่วดินน่ะมันเหลืองแอ้แห้อยู่น่ะ
ได้เก็บ
มันบ่งามน่ะ ปลูกโดนแล้วเดะ มันบ่ขึ้นไปหน้ามาหลังอยู่
บ่ได้คิดอีหลี
เอาเคียน้อยก็ว่าบ่เอาคือกัน เป็นทาดอกนะ เหียนเหียนเหียนอยู่ว่าซั้น
ของปีที่แล้วมันก็เป็นคือกันบ่แม่นติ
บ่บ่
มันสูงเด้
มันงาม ปีที่แล้วนั้นบ่ได้แบบนี้ดอก
มันเสียน้อยมันก็ส่ำนี้แหละปีกายนี่ก็ได้ เป็นเอิ่มเติมคือกันนี่แหละ
พอดินหลวงพ่อหรือ มันเลยเหลือง <laughs> พอดินหลวงพ่อพันหลวงพ่อ วัดบ้านไร่เอ้ยบ่แม่นอู้ วัดป่า ได้กำหนึ่งกำบักใหญ่ โอ้หอยตีนข่อยเต็ม
คิดเที่ยนี่ อะไรก็เอามาให้อยู่พ่อเฒ่าก็บ่ฉีด
เรียบร้อยแล้วนะได้หลายแล้วนะ มาเก็บผักในมือนี่ นี่กองบักใหญ่หนึ่งเลยนี่ อันนี้ก็เป็นผักคะน้า เต็มถังเนี่ยเต็มถัง <laughs> ก็ไปถังสีใหญ่
ถ้าได้ในคืน
อันนี้อีกถังหนึ่ง โอ้หลายคักเด้อผักเขาบัดนี้ บ่ได้ปลูกแต่ว่ามาเก็บเป็นจังได <laughs> สบายใจ